สององค์นะครับเดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่าประวัติเป็นยังไงก็ต้องบอกว่า ลูกค้านะครับตอนนี้นะครับ จับจองไว้แล้วนะครับคือมาปุ๊บเนี่ยก็ ก็ค่อนข้างที่จะมีเจ้าของกันไป นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูของดีใต้ฐาน นะหลายคนเข้ามาแล้วยังไงก็ดูย้อนหลังก็ได้นะอันนี้เป็นไลฟ์สดนะ ลองถามเข้ามาก่อนก็ได้ว่ายังอยู่ไหมผมบอกเลยว่ากุมารทองรุ่นนี้ แพงนะครับ แพงนะครับ ไม่ถูกนะครับเป็นกุมารทอง เนื้อโลหะที่หายากมากผมได้มาแค่ชุดเดียวและก็เป็นชุดเดียวกันกับที่ได้มาครั้งที่แล้วแต่เจ้าของก็ยังเก็บไว้ไม่ยอมปล่อย วันนี้เขาปล่อยให้มาแล้วครับ นี่คือกุมารทองของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนี่ หลวงปู่หงส์เห็นไหมครับ สวัสดีครับพี่คิงครับ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยฮะรุ่นนี้นะผมบอกเลยว่าสายตรงยังไม่มีเลย จะมีทั้งเนื้อว่านเนื้อโลหะ อันนี้เป็นสามกษัตริย์เนื้อท็อปสุดแล้วผมบอกเลยนะใต้ฐานเขามีตะกรุดทองคำด้วยนะ แผ่นใหญ่ๆแผ่นเป้งๆเลยนะตะกรุดทองคำแท้ รุ่นนี้นะครับนี่จะเขียนเป็นภาษาอังกฤษฮะ นี่ นี่ฮะ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ เป็นกุมารทองที่ สร้างที่สิงคโปร์ครับ นะครับสร้างที่สิงคโปร์ ดูสิ โอ้โหงดงามทีเดียวงดงามมากผมบอกเลย งดงามมากครับ สิงคโปร์ สร้างที่สิงคโปร์ นี่ โอ้ ทุกทีเลยนะครับไลฟ์สดทีนึงก็จะมีเสียงเข้ามาปิดเสียงกันแป๊บ อ่านี่ สร้างที่สิงคโปร์ครับเป็นกุมารทองของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยแล้วก็ท่านเนี่ยกวน เอ่อกวนสีผึ้งนะครับชุดเก่าแบบนี้นะครับผมมีตอนนี้มีอยู่แค่ห้าชิ้นนะครับ นี่ โอ้โหติดนี่เลยพี่ดู นี่คือชุดเดียวกันนะได้มาจากบ้านเดียวกัน นี่คือสีผึ้งนะครับของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยหลวงปู่หงส์เนี่ยถือเป็นเกจิสายกุมารทอง ที่ดังมากๆนะครับ อ่าคุณพี่คิงจะ อยากได้ตัวนี้เหรอ ไม้มณีโคตรนี่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมแบ่งให้แล้วกันสักครู่เดียวพี่อดทนรอสักนิดเดี๋ยวผมขอ คุยเรื่องกุมารองค์นี้แล้วผมจะแกะให้ดูสดๆด้วยนะครับว่ามีตะกรุดทองคำจริงหรือเปล่านะครับ นี่คือกุมารทองที่หายากมากและมีโค้ดด้วยนะ เนี่ยมีโค้ดตรงนี้ เขาตั้งใจไว้ทำแบบติดไว้หน้ารถครับตอนออกมาหลายพันบาทเลยนะครับตอนออกนะครับด้านหลังจะเขียนว่าสิงคโปร์ครับนี่ ผมบอกเลยสายตรงปู่หงก็ไม่มี เนี่ย สายตรงปู่หงก็ไม่มีเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยปู่หง ท่านได้ไปสิงคโปร์แล้วก็ลูกศิษย์สร้างนะครับรุ่นนี้นะครับมีเปิดจองที่สงขลาหาดใหญ่อย่างเดียวผมบอกเลยว่า limited สุดๆแล้วก็สององค์เนี้ยมีคนจับจองแล้วหนึ่งองค์อีกองค์หนึ่งเขาก็ กำลังจะขอดูแบบอยู่จะกำลังจะขอดูตัวอย่างอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องถ่ายให้เขาดูแหละหรือไม่ก็เอาคลิปนี้เขาดู นะครับ นี่คือกุมารทองที่หายากมากผมอยากให้ทุกท่านได้เห็นนะครับอันนี้เอามาโชว์ก่อนแล้วกันง่ายๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีอยู่ อันนี้อ่าอันนี้ยังไม่ได้เปิดก้นมีองค์ที่เปิดก้นไว้แล้วผมจะเปิดให้ดู ผมจะเปิดให้ดู นี่ อันนี้คือเดิมๆนะ นะครับเป็นตะกรุดทองคำแท้นะครับนี่ฮะ แล้วด้านด้านด้านใต้ฐานเนี่ยเป็นมวลสารนะ นะ เนี่ย เป็นมวลสารของท่านนะ ทองคำนะครับดูฮะ ทองคำแท้นะครับ แผ่นเบลเลอร์เลย ไม่ชัด เนี่ย แผ่นใหญ่เลยฮะ ทองคำแท้ฮะตะกรุดทองคำ น่าจะจารมือโดยหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญเองเลย แบบนี้สายตรงยังไม่มีเลย ลองลองนี่ทองคำครับ ทองคำเก่าด้วยนะครับ ทองคำแท้ ตะกรุดทองคำ ได้มาแล้วผมซื้อมาแพงมากผมบอกเลย เนี่ย อันนี้ปิดแล้วนะ องค์นี้ปิดไปแล้วนะครับปิดไปแล้วนะ เดี๋ยวอีกองค์หนึ่งอ่ะยังไม่เปิดยังไงผมก็ต้องเปิดเช็คตะกรุดก่อน เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมๆกัน ท่านใดชื่นชอบกุมารทองเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคล ดอท คอม ได้เลย ใครชอบกุมารทองเข้าไปได้เลย อันนี้วันนี้ถือว่ามาโชว์แลกเปลี่ยน ถือว่ามาโชว์ พี่คิงรอแป๊บนะเดี๋ยวผมแบ่งองค์นี้ให้องค์นี้ สร้างเก้าสิบเก้าองค์นะ เบอร์สิบนะเบอร์สิบนะพี่ เดี๋ยวแบ่งให้องค์หนึ่ง อ่ะองค์นี้ตั้งไว้นะครับคือคือคือเก่ามากผมบอกเลยผมจำเป็นต้องแกะนะ จำเป็นต้องแกะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าจำเป็นจริงๆนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้แกะแต่ก็จำเป็นต้องแกะเพราะว่าถ้าลูกค้าจะเอายังไงก็ต้องเช็คตะกรุดให้เขา เรามาเปิดพร้อมๆครับว่า มีตะกรุดทองคำ จริงหรือเปล่า อันนี้ไม่เคยเปิดมาก่อน อ่านี่โอ้มีแน่นอนเห็นแล้ว นี่ไงพี่ โอ้โห ดูดิ ตะกรุดทองคำ ชัดแจ๋ว ชัดเจนเลย ชัดเจนเลย อ่ะ พอ ปิดไว้แค่นี้นะครับ ปิดไว้แค่นี้เลย นะ ปิดไว้แค่นี้เลย มวลสารดีมากนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ทุกท่านได้ได้ชมกันนะครับ ใครมีแบบนี้ส่งมาปล่อยเช่าบูชาหน่อยก็ดีนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันน้อยมาก ผมผ่าผ่านมือผมมาเนี่ย น่าจะเยอะสุดในไทยก็ก็แค่ประมาณสิบองค์นี่แหละ แล้วได้จากที่เดียวด้วยนะ ไม่ได้ได้มาจากหลายที่ นอกนั้นจะได้เป็นเนื้อว่านเนื้ออะไรพวกเนี้ย แต่สามกษัตริย์นี่ดีพี่ดู อันนี้มีตราสิงคโปร์นะ เพราะฉะนั้นเป็นเด็กสิงคโปร์นะครับนี่ ของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยฮะ สายตรงเขายังไม่รู้จักเลย เพราะว่าอยู่คนละที่ฮะ นะ สายตรงบางคนยังไม่เคยเห็นเลย เนี่ย หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย แท้ครับ เก่าเดิมสามกษัตริย์ สี สาม เค นะครับ ตัวองค์นี้สวยงามมาก ผมบอกเลย ตัวองค์สวยเลยหนักมาก เนี่ย สีสวยนะ เนื้อทองคำเปล่าวะ <laughs> ดูดิ ตะกรุดทองคำนะครับ ใต้ฐาน ตะกรุดทองคำ เนี่ย อื้อหือ จี๊ดมาก บอกเลย เพื่อนๆดูสิ กุมารนี่เนื้อทองคำหรือเปล่า <laughs> ถ้าทองคำนี้แบบ อื้อหือ มีเฮเลยนะครับ หนักขนาดนี้นะครับ <laughs> แต่ไม่น่าใช่หรอก ผมว่าไม่น่าใช่หรอก แต่ตะกรุดอะทองคำแน่นอน ตะกรุดทองคำแน่นอน ตะกรุดอะทองคำแน่นอน นะครับ ไอ้นี่มาก่อกวนอีกแล้ว มาพิมพ์คอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกก่อนฮะ บล็อกเลยฮะ อ่า จัดให้ครับ ไปแล้วหนึ่ง <laughs> นี่ โอ้โหสวย กุมารทองหลวงปู่หงรุ่นนี้นะครับก็ เอ่อ ประวัติการสร้างนะครับจะอยู่ทางภาคใต้เท่านั้นท่านมีลูกศิษย์สายตรงอยู่สงขลาหาดใหญ่เยอะมากบางคนบอกว่าเอ๊ะ ร้านพระทำไมไปอยู่ไกลจังเลยผมบอกให้นะ หาดใหญ่เนี่ย ศูนย์พระเนี่ยเยอะนะ เยอะนะเยอะมากนะเผลอๆเยอะพอๆกรุงเทพเลยนะ เยอะมากนะครับยิ่งในมาเลสิงคโปร์นี่โอ้โหเยอะเลยนะรุ่นพวกนี้ส่วนมากจะอยู่ต่างประเทศทั้งหมดกุมารทองพวกนี้นะครับ จะอยู่ต่างประเทศทั้งหมดนะครับ นี่ โอ้โหมีโค้ดนะครับชัดเจนเป็นกุมารทองสิงคโปร์ผมได้มาวันนี้ ดีใจมากนะครับแล้วก็นำมาให้ทุกท่านได้ ชมกันอ่ะพี่คิงอยู่อีกไหม จะแบ่งองค์นี้ให้องค์หนึ่งเนี่ยอยู่อีกไหม เบอร์สิบนะอยู่ข้างมือพอดี พี่คิงอยู่ไหมฮะอันนี้จะเป็นเนื้อไม้มณีโคตรนะครับไม้มณีโคตร รุ่นนี้จะไม่มีผงพรายนะ แต่จะเป็นผงไม้มณีโคตรนะฮะ พี่คิงอยู่ไหมถ้าไม่อยู่ผมว่าผมไว้ไว้วันอื่นนะถ้าอยู่ทักมาด้วย เดี๋ยวจะแบ่งให้ละ นะ อ่าไม่อยู่นะครับไม่อยู่นะ ไม่อยู่งั้นผมผมไว้ก่อนนะ ไว้ก่อน แล้วก็จะมีกุมารของวัดตากล้องฮะใครเคยเห็นบ้างกุมารวัดตากล้อง มีใครเคยเจอไหม อันนี้เป็นกุมารวัดตากล้องครับ จังหวัดนครปฐมซึ่งผมบอกเลยว่าเกจิเสกเยอะมากนะครับปลุกเสกเยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะใครทราบมั่งว่าใครปลุกเสกบ้างมีมีใครทราบไหม อุดมวลสารใต้ฐานครับ นี่ฮะ น่าจะปีสามกว่านะจะมีอยู่ในหนังสือด้วยนะ แล้วก็รู้สึกจะมีโค้ดด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โค้ดอยู่ตรงไหนนะ อ่าโค้ดอยู่นี่ครับนี่ครับ นี่โค้ดอยู่นี่ ประวัติดีด้วยนะของไปรับเองเลย อ่าเจ้าของไปรับมาเป็นลังเลยฮะเจ้าของเสียแล้วด้วยนะ ไปรับมาสมัยที่ปลุกเสกอยู่เลยนะครับเอ่อพระเกจิที่ปลุกเสกกุมารทองรุ่นนี้นะครับก็หลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่อยิดหลวงพ่อจืดหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลวงหลวงพ่อสวัยวัดปีดาราม นะครับ หลวงพ่อจืดหลวงปู่แย้มวัดสามงามครับ อ่าวัดดอนยายหอมนี่มาหมดเลยนะ เนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้ปลุกเสกใหญ่นะครับที่วัดตากล้องนะครับซึ่งวัดตากล้องเนี่ยก็มีประวัติเกี่ยวเนื่องกับหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องท่านเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเต๋ซึ่งหลวงพ่อเต๋เป็นสุดยอดของวิชากุมารทองท่านใดสนใจนะครับองค์นี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่รู้สึกจะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะ แล้วก็มีจำกัดแค่นี้แล้วรู้สึกนะจะมีมีไม่เยอะแล้วพี่มีแค่นี้ละ สวัสดีนะฮะหลายๆท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับนี่คือกุมารทองโอผมนำมานะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ศึกษานะว่ามันมีนะครับมีการสร้างนะครับแล้วก็อันนี้คือลูกค้าได้ปิดไปแล้วนะ ลูกค้าได้ปิดแล้วนะครับ ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็เออ เป็นตะกรุดทองคำใต้ฐานนะครับชัดเจนแล้วนะครับเมื่อกี้พิสูจน์ทั้งสององค์แล้วนะครับ นี่คือกุมารทอง หายากรุ่นหนึ่งเลยนะครับคุณพี่ท่านใดมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมไหนๆก็ไลฟ์สดแล้วมีไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อยมีไหม เข้ามาดูเยอะมากเลยนะ อันนี้สีผึ้งครับพี่อันนี้สีผึ้งครับ อันนี้เป็นสีผึ้งครับพี่ สีผึ้งของหลวงปู่หงซึ่งสร้างพร้อมกันนะกับกุมารทองสิงคโปร์นะครับ เนี่ยเป็นสีผึ้งตัวเก่าบางบางอันแบบเคลอะเลยอะ เนี่ยคือเนื้อของสีผึ้งของ ปู่หงครับนี่ฮะ นี่เห็นไหม เนื้อจะมีความหยาบนะครับเป็นเอกลักษณ์มากมันๆแบบเนี้ย ตัวแท้เลยตัวจริงเลย ตัวจริงเลยนะครับ มีอยู่แค่นี้ละ ก็ว่าจะเก็บไว้ทำมวลสารแหละบางอันแบบเก่ามากพี่ดู เนี่ย เนี่ยติดอันนี้มาเลย <laughs> ติดฝาบนมาเลยฮะนะ กุมารทองสิงคโปร์ของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยฮะใครที่เพิ่งเข้ามา ดูย้อนหลังได้เลยนะคุณพี่นะผมบอกเลยว่า รุ่นนี้ มีลูกค้าจองแล้วแหละแต่ว่าก็ เอาอยากเอามาให้พี่ๆได้ดูกันนะแล้วก็ถ้าพี่ๆอยากถามรุ่นไหนนะครับ ตอนนี้ยังทันนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ รายการไหนนะครับแอดไลน์เข้ามานะครับที่ แอทไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เรามีอะไรใหม่ๆเรามีอะไรลดราคาเราก็จะ ในไลน์ก่อนเพื่อนเลยก่อนใครเลยนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอทไซน์ โอ เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ